สวัสดีครับ พบคุณพ่อพาทำครับผม วันนี้ผมมาเดินตอกมันเป็นวันที่3แล้วนะครับผมนะ ไม่ตอกไม่ได้ครับ ไม่ซ่อมไม่ได้ครับ มันเสียหายเยอะมากนะครับ อย่างว่านะครับพ่อแม่พี่น้องนะ ในการปลูกมันนาพ่อแม่พี่น้องก็ต้องรู้นะมันปลูกไปข้างหน้ามันคือหน้าแล้งนะครับ มันไม่ใช่หน้าฝนนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องปลูกเสียบให้มันลึกสักหน่อยหนึ่งนะครับนะ เหมือนของผมตอนนี้ครับเป็นไง ไอตอนปลูกเนี่ยดินนี่สวยนิ่มนะครับพ่อแม่พี่น้องก็ พากันมาเสียบกันหลายคนนะครับ ช่วยกันเสียบแล้วก็เข้าใจแล้วว่าช่วยเนาะแต่การที่เสียบมันน่ะ นี่แหละ มันปัจจัยเนี่ยแถวทั้งแถวเลยครับนี่ คือมันเป็นแถวแถวไงครับพ่อแม่พี่น้องมันขึ้นอยู่กับคนเสียบไงครับ ใช่ไหม เราก็ไม่ได้ว่าหรอกนะแต่ว่าเราก็ต้องเดินดูเดินตรวจของเราแล้วนะเดินตอกซ้ำนะครับผม แต่ดูทั้งแถวเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยดูเถอะไม่เกิดเลยนะครับ มันไม่เกิดมันมีหลายปัจจัยนะครับพ่อแม่พี่น้อง อีกหนึ่งนะนี่เห็นไหมพ่อแม่พี่น้องเห็นก้อนนี่ไหมนี่ดูเขาเสียบเนี่ย เขาเสียบอยู่บน เนี่ยเห็นไหม ขี่รถไถน่ะ เขาเรียกอะไรขี่ ภาษาภาคกลางเขาเรียกอะไรนะ คือเดี๋ยวผมจะพลิกให้ดูนะไอ้ปัจจัยที่มันไม่เกิดแล้วมันไม่ไปต่อไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหม คือเห็นไหมมันไม่มีโผล่มาเลยอะตรงนี้ยังแห้งอยู่นะเนี่ยแห้งแหละ คือเขาเสียบอยู่ในเนี่ย จะตอกให้ดูเลย เนี่ยผมเดินเอาค้อนเดินตอกนะพ่อแม่พี่น้องทุบอีกชั้นหนึ่งนะดูเห็นไหม เนี่ย คือมันอยู่ในเนี่ย พ่อแม่พี่น้องดูเถอะมันไม่เกิดมันจะเกิดได้ยังไงล่ะนะ คือเสียบไปเฉยๆอ่ะอยู่ข้างบนไหนขี่ดินเนี่ยไอ้ มันไม่ได้ลงไปในดินเลยน่ะ โอ้ยผมว่าปีนี้ผมเสียหายครับ เนี่ยตอกอย่างนี้ครับ ตอกให้ถึงดินในดินพื้นราบนะครับนี่ทั้งแถวเลยครับผม ตอกไปเลยครับเห็นว่ามันงอกก็จริงแต่ว่าอยู่ไปแต่มันก็แห้งตายคือเก่านะครับเพราะว่าความชื้นก็จะลงไปต่ำๆเรื่อยๆเรื่อยๆลงลึกไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามันไม่มีฝนเนี่ยนี่มันคือกันนี่ ถ้ามันมีฝนนะมันไม่แปลกหรอกครับอันนี้มันไม่มีฝนไงมันเป็นหน้าแล้งไง เป็นมันนาเนาะ ตอกครับผมนี่ตอกทุกต้นเลย ไม่รู้นะอันนี้ก็แล้วแต่พิจารณญาณของพ่อแม่พี่น้องเองนะ แต่ของผมดิคือผมมานำเสนอผมมาตอกเนี่ยคือว่ามันไม่เกิด เนื่องจาก เขาเสียบตื้นนะครับ นี่ดูดิ โยกแค่นี้ก็นี่แหละ มันตายไปแล้วไงมันเน่าไปแล้วไง ไอ้ต้นพันธุ์มันเราก็หมดแล้ว เสียใจมากเลยปีนี้ผม ขาดทุนนะ ไม่ต้องอะไรมากครับแค่นี้ก็รู้แล้วว่าขาดทุนนะครับ คือต้นมันมันไม่เกิด มันไม่ได้เลยนะ นี่แหละหนึ่งปัจจัยหลักพ่อพี่น้องต้องดูเด้อ เขามาช่วยเสียบเยอะมันเสร็จเร็วก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้คุณภาพเราเสียบเองสองคน ผัวเมียยังจะดีกว่านะครับ คือเรารู้ใช่ไหมครับว่าอนาคตดินมันจะต้องแห้งนะครับ ฝั่งโน้นไม่เกิดเลยครับพี่น้องเอ้ย20กว่าแถวไม่เกิดเลย แต่ทางเนี่ยตอนที่เสียบนะมันเป็นดิน เขาเรียกอะไรดินมันเปียกมันชุ่มมันเป็นดินทรายนะ ร่วนปนทรายนะครับเนี่ย มันต้องประมาณนี้ไปแล้วครับพอมัน20วันแล้วอ่ะ เนี่ย ปลูกเมื่อวันที่13เนาะ13ธันวานะครับวันนี้ก็เป็นวันที่3นะครับ20วันไปแล้ว จริงๆ20วันมันต้องขนาดนี้ไปแล้วไงนี่ แบบนี้ไปแล้วนะครับผมนี่แหละครับหนึ่งปัจจัยหลักให้พ่อแม่พี่น้องเดินดูเด้อ แล้วก็มี พ่อแม่พี่น้องถามมานะครับโอ้นั่นเตะต้นมันเจ้าของ มีพี่น้องถามมานะครับว่าถ้าเกิด ปลูกไปแล้ว20กว่าวันเนี่ย26 27วันเกือบเดือนน่ะ มันไม่งอกรู้สึกว่ามันจะตาย สามารถซ่อมได้ไหม ตอบได้ตรงนี้ครับมันขึ้นอยู่กับสภาพดินของพ่อแม่พี่น้องเองนะครับถ้าเกิดดินพ่อแม่พี่น้องมีความชื้นนะครับเพียงพอในการที่เราจะซ่อมหรือจะเสียบ ซ่อมมันนะ เสียบได้ครับผมนะเพราะว่ามันนะ พ่อแม่พี่น้องก็ต้องเข้าใจว่าอายุมันสั้นนะครับ มันไม่ได้อยู่นานเด้5 เดือนเต็มที่5 เดือน 5 เดือนนี่ได้ขุดแล้วนะครับผม ถ้าเสียบได้เสียบไปเลยครับถ้ามีต้นพันธุ์นะครับเสียบไปโลดนะครับ มันได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าพ่อแม่พี่น้องจกไปแล้วนะมันเกินหนึ่งฝ่ามือไปแล้วนะที่มันแห้งเลยนะมันไม่มีความชื้นอ่ะไม่ต้องเสียบดอกแบบนั้นตายครับไม่รอดครับ ความชื้นมันจะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆลงไปลึกไปเรื่อยลึกเรื่อยลึกเรื่อยนะครับ จนไปถึงพื้นดินราบปกตินะครับ พื้นร่อง นี่แหละเป็นอย่างนี้แหละผม เสียใจเลยปีนี้ ปีหน้าไม่เอาแล้ว ปีหน้าเสียบเองสองผัวเมียดีกว่า นะครับภาษาสีไร่ทำไมจะเสียบไปเซ็ตนะครับ2 วัน 3 วันก็เสียบไปที่ให้เขายกล่องไว้นะครับพี่น้อง คือเราชัวร์ไงเรามั่นใจนะในการเสียบ จริงๆเนี่ย20 วันเนี่ยต้องได้ประมาณนี้เห็นไหม คือมันสมควรที่จะได้ ฉีดฮอร์โมนทางใบแล้วไง นั่นเหมือนทั้งนั้นอ่ะเห็นไหมนี่ เกิดไม่เกิด <laughs> เกิด ไม่เกิด เกิดไม่เกิดเกิดเนี่ยเป็นอย่างนี้ นะพ่อแม่พี่น้องควรพิจารณาดูนะครับ ว่าบุคลากรที่เราเอามาเสียบมันของเราน่ะ มีคุณภาพพอไหม มีประสิทธิภาพพอไหมในการ มีความรู้ เรื่องด้านการเสียบมันไหมนะครับ มีความแข็งแรงพอไหมในการเสียบมันนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้กำลังนะครับ ในการเสียบมันนาเนี่ย บางพื้นที่มันก็ดินแห้งเร็วใช่ไหม ดินแห้งนะครับ การยกล่องมามันก็ต้องมีการคนที่ เสียบนะครับ ดูคนด้วยนะครับ ปัจจัยหลักเลยดูคน เราก็ไม่อยากพาดพิงนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่คือปีหน้าคงไม่ได้แล้วล่ะนะ แต่ถ้าเกิดว่าเขาเสียบดี เขารู้ว่าการต้องเสียบต้องเสียบให้ลึกนะครับ อันนี้พอที่เอามาทำงานด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดมาแค่เสียบเสียบเอาเฉพาะค่าแรงก็นะ ก็ควรต้องพิจารณาเจ้าของแล้วก็ ควร ดูนะครับ การกระทำของตัวเองนะครับนะ คลิปนี้มาบ่นอย่างเดียวเลยผมเสียใจครับผมนะ จากที่มันจะสวยงามใกล้จะได้ฉีดฮอร์โมนทางใบแล้วก็มันยังไม่ได้ฉีดนะครับ อันนี้ผมตอกซ้ำได้นี่เห็นไหม ตอกซ้ำได้นี่ จริงๆมันต้องรุ่นนี้แล้วเนี่ยได้ฉีดทางใบแล้วนี่รุ่นนี้นี่ นะครับ เสียใจมากเลยครับ โอเคก็ฝากไว้นะครับพ่อแม่พี่น้องที่ปลูกมันนาหรือปลูกมัน ไร่นะครับ ในฤดูกาลต่อไปนะครับ ควรนะครับ ควร ดูนะครับ มันดูแลมันเจ้าของนะครับ เดี๋ยวไม่งั้นมันจะเป็นเหมือนผมเด้นี่ ปีนี้ ถือว่าแย่มากครับนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ